จังหวัดพะเยาค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอเมืองพะเยานะคะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากวานพะเยากำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำภายใต้โครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ ที่บริเวณหาดอิงกวานหมู่ที่ 3 บ้านสันหนองเหนียวตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะนายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์กำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำปรับปรุงภูมิทัศน์กวานพะเยาด้านทิศตะวันตกบริเวณหาดอิงกวานให้สวยงามคงสภาพสมบูรณ์และเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำในกวานพะเยาค่ะ
โดยเฉพาะการปรับปรุงทุ่งบัวแดงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเมืองพะเยาและกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากชุมชนสร้างรายได้ให้กับเรือพื้นบ้านเพื่อนำนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปชื่นชมความงดงามเป็นการสร้างอาชีพรายได้ในช่วงฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวในกิจกรรมดังกล่าวนะครับมีเหล่ากาชาดจังหวัดข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาพระราชทานกว่า 400 คนบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กำจัดผักตบชวาและวัชพืชครอบคลุมในพื้นที่ 4 ตำบลครับได้แก่ตำบลบ้านต๋อมสันป่าม่วงบ้านสางและตำบลบ้านตุ่นครับ